ข้ามไปดูกรณีฝนตกหนักกันบ้างนะคะ ในหลายพื้นที่คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายๆมานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพปริมณฑลนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าฝนตกมาหนักจริงๆนะคะ ก็มีรายงานน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะ อย่างเช่นที่ถนนพหลโยธินช่องทางคู่ขนานทั้งขาเข้าและขาออกเลยค่ะ น้ำขังเป็นจำนวนมาก ถนนพหลโยธินขาเข้าตรงหน้าโรงงานกูลิโกะนะคะ ช่องทางคู่ขนานน้ำท่วมขังประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่อยู่ช่องทางด่วนก็จะเคลื่อนตัวได้ช้า มีเจ้าหน้าที่จราจรจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ เข้าไปอำนวยการจราจรอยู่นะคะ อีกด้านหนึ่งถนนพหลโยธินขาออกตรงหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ครับ
น้ำท่วมขังสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรตรงซอยรังสิตพิรมตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี น้ำท่วมขังตลอดทั้งซอย ปรากฏว่าน้องๆนักศึกษาที่เขาจะออกมาเรียนนะคะ แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เขาก็ขับมาได้ลำบาก ไปดูส่วนที่เป็นปั๊มน้ำมันปตท.ตรงพหลโยธินขาออกน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ ก็ชะลอตัวทีเดียวค่ะ ส่วนการจราจรช่องทางด่วนพหลโยธินขาเข้าและขาออก ยังพอเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ ปริมาณน้ำเริ่มค่อยๆลดลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าแขวงการทางเขาก็ค่อยๆสูบน้ำออกไปจากพื้นผิวการจราจรค่ะ
ครับจากการสอบถามนะครับคุณสุรศักดิ์นะครับวินมอเตอร์ไซค์ที่ซอยรังสิตภิรมย์นะครับก็บอกว่าถ้าฝนตกหนักๆนี่น้ำก็จะท่วมขังในซอยเป็นประจำนะครับเพราะรูระบายน้ำก็ระบายน้ำไม่ทันที่ผ่านมาก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเข้าไปแก้ไขนะครับเพราะอยากที่จะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นคือเป็นพื้นที่ต่ำนะครับแล้วก็ถ้าฝนตกน้ำก็จะท่วมขังเป็นประจำรถนี่ไปจอดตายกันค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่น้ำท่วมสูงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ฝากเตือนด้วยนะคะ ในช่วงที่ฝนตกเยอะๆ น้ำท่วมขังใครที่จะขับรถนะคะ ผ่านบริเวณที่น้ำท่วม ก็แนะนำว่าค่อยๆขับนะคะแล้วก็ปิดแอร์ดีกว่า
ครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำพัดเข้าไปในห้องเครื่องแล้วก็เครื่องจะเสียเอาค่ะ
ครับ